สวัสดีค่ะ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านค่ะ เป็นยังไงบ้างเนาะหนาวกันบ้างไหมคะ ที่บ้านแม่ก็อากาศเย็นมากค่ะเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้แม่ก็ไปดู ช่องแอนแฟมิลี่เนาะ ถ่ายรูปองค์ปู่ให้ดูเนาะสวยมากค่ะตอนเช้า ตะวันกำลังขึ้นเลยตอนเช้าเช้า ก็ไปดูช่องแอน แฟมิลี่เมื่อเช้านี้ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดูแอดชัยเนาะ แอดชัยก็ถ่ายสวนให้ดูตอนสายหน่อยเนาะ ก็สวยงามมากค่ะ ส่วนเมื่อคืนนี้เนาะช่างก็ เร่งงานจนเสร็จเนาะเร่งงาน เคลือบสีเนาะ เคลือบสีองค์ปู่ก็เสร็จจนดึกเนาะ เสร็จจนดึกเดือนแล้วก็ น้องแพรวก็ มาซ้อมรำกับ พวกพี่ๆป้าๆเนาะ ก็ เห็นว่าช่างก็จะกลับบ้านวันนี้ตอนบ่ายๆหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ช่วงเช้าก็คงจะ ดูรายละเอียดงานอีกนิดหน่อยเนาะก็ ได้ยินน้องเมเดย์บอกว่าจะพาช่างไป เลี้ยงข้าวเนาะก่อนกลับเนาะ ก็สายๆก็คงจะน้องแพรวก็คงจะลำก่อนหรือเปล่าเนาะคงจะลำถวายองค์ปู่ก่อนเนาะ ก็ถึงจะ กลับเนาะ เห็นเมื่อคืนก็ซ้อมรำกัน จนดึกเนาะ เมื่อวานนี้ลุงก็เร่ง ทำฐานพระพรหมเนาะทำหลังคาพระพรหมเนาะ ก็ ช่วงเที่ยงหรือเปล่าช่วงบ่ายๆหรือเปล่าเห็นช่างตั้มกับคุณพอลลี่ไปเนาะก็ช่างตั้มก็ไปช่วยลุงเนาะ แล้วก็ ทำคนเดียวเนาะตอนแรกเนาะ ส่วนแอดชัยก็ไม่ว่างเนาะแอดชัยก็ทำทางด้านห้องน้ำเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็ป้าก็ไปซื้อ ไปซื้อแท้งน้ำใหญ่เนาะ เห็นบ่าวนุบอกว่า3,000 ลิตรหรือเปล่าเนาะ 3,000 ลิตรใหญ่มาก ใส่รถบ่าวนุเต็มใส่กระบะหลังรถบ่าวนุเต็มหลังกระบะเลยอะใหญ่มาก ก็วันนี้ก็คิดว่าแอดชัยก็คงจะ ต่อท่อต่ออะไรเข้าเนาะ ต่อท่อเข้าแท้งน้ำเนาะก็ทำห้องน้ำทำ ต่อท่อต่อน้ำ ทำห้องน้ำส่วนกลางให้เสร็จเนาะให้เสร็จเรียบร้อยวันนี้เนาะดีเอสชัยพูดเมื่อเช้าเนาะ ส่วนสวนก็ ช่างทำสวนก็วันนี้ ได้ยินป้าแตนบอกว่าวันนี้ช่างทำสวนก็ลาเนาะ ลา3 วันหรือเปล่าเนาะเห็นว่าลาปีใหม่ไปปีใหม่3 วัน ก็คงจะกลับมาประมาณวันที่ 2วันที่3หรือเปล่านี่เนาะ ก็สวนก็ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ เมื่อเช้าดูเอสชัยถ่ายให้ดูก็ สวยงาม แต่องค์ปู่นี่สวยมากค่ะ ดูแล้วก็อยากไปไหว้ แต่ก็แม่ก็ไม่มีรถไปเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ อยู่คนเดียวด้วยเนาะก็ไม่รู้จะให้ใครพาไปเนาะ ก็ลูกเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพปีใหม่ก็คงไม่ได้มาก็คงจะมาหลังปีใหม่ มาหลังปีใหม่ก็เขาก็คงมาได้ไม่หลายวันเนาะก็มันเป็นงาน ลูกคนเล็กก็ทำงานห้างเนาะเพราะว่ามันก็เป็นงานแบบ ลาหลายวันไม่ได้เนาะ ก็ ครอบครัวแม่ก็ ไม่ใช่ครอบครัวที่ว่า มีเงินเนาะก็เป็นครอบครัว แบบ ทำไร่ทำนาเดี๋ยวเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่ก็ ไม่มีที่แล้วเนาะเพราะว่า มัน ปัญหาครอบครัวเนาะก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเนาะ ก็ ลูกๆก็ไปรับจ้างทำงานที่กรุงเทพกันเนาะก็ แม่ก็อยู่เฝ้าบ้านเนาะ ก็เหงาๆแม่ก็มาดู YouTube สายลุงพลนี่แหละก็แม่ก็เป็น FC มาก็ ตั้งแต่เริ่มแรกเนาะก็ ส่วนมากแม่ก็ไปดูให้ทุกช่องแต่แม่ก็ไม่ค่อยจะกดไลค์เนาะ เพราะแม่ก็เพิ่งจะมาหัดทำ หัดแม่หัดทำ YouTube ก็ได้ประมาณ เดือนกว่าๆนี้มั้งแต่แม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ แล้วก็ไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ด้วยเนาะก็มันยังไม่ครบชั่วโมงของ YouTube เขาเนาะก็แม่ทำคลิปวันละ ไม่ถึง10 นาทีมั้ง มันก็เลยไม่ ชั่วโมงมันก็ยังไม่ถึงง่ายเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ก็ แล้วก็มีอายุเราก็ทำแก้เหงาไปอย่างนั้นเลยเนาะ ก็ไม่ซีเรียสเนาะ ทานข้าวเช้ากันหรือยังคะ เมื่อคืนนี้ลุงกับป้าก็กลับบ้านจนดึกเนาะ ก็ลุงก็คงจะเหนื่อยเนาะทำงานตั้งแต่เช้าจน ตก เมื่อคืนก็ดึกเหมือนกันแหละ กว่าจะได้กลับ ก็พวกเราก็เป็น FC ก็ให้กำลังใจกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวลงคลิปนี้แม่ก็จะไปดูน้องแพรวลำหรือเปล่าเห็นว่าน้องแพรวว่าจะลำวันนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าจะลำกี่โมงเนาะ เห็นแม่ลงคลิปแม่ก็จะไปดูว่าน้องแพรวลำหรือยังเนาะ สายตาแม่ก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรนะเป็นต้อกระจกอ่ะอีกข้างนึงแม่ไปลอกมาแล้วแต่มันก็ยังมัวมัวเหมือนเดิม หมอบอกว่าลอกอีกข้างนึงไหมแม่บอกไม่ลอกหรอกแม่กลัว <laughs> แม่กลัวแม่เลยไม่ลอก อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ <coughs> มันจะมีอาการคันคอเนาะ ก็ คนมีอายุก็อย่างนี้แหละเนาะแบบ อากาศร้อนก็จะเป็นลมอากาศหนาวก็ จะมีอาการจามแล้วก็อาการไอเนาะก็ FC ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วย TP Skin ครีม TP Skin TP Skin เจลอาบน้ำ TP Skin เจลล้างหน้า TP Skin แล้วก็ กาแฟ TP Skin ทีแบทอนพัท TP Skin แล้วก็โกโก้ TP Skin เนาะ ก็เบอร์โทรก็ คิดว่า FC ก็คงจะจำกันได้แล้วแหละเนาะเพราะว่า FC ที่ดูประจำก็คงจะจำกันได้เนาะก็โทรไปที่แอดมินของ มนโอมโฮมซับของลุงพลป้าแตนเนาะ ก็โทรไปเนาะ ก็ไปอุดหนุนช่วยลุงช่วยป้ากัน คลิปนี้แม่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรดีเนาะ ก็แม่ก็จะลงคลิปแม่ก็จะไปดูว่าน้องแพรวรำหรือยังเนาะ ไปดูน้องแพรวเพราะว่าน้องแพรวจะกลับบ้านวันนี้เนาะช่างจะกลับบ้านวันนี้ คลิปนี้แม่ก็ขอบคุณ FC มากค่ะที่มาดูคลิปให้แม่เนาะ แล้วก็ขอให้ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้เนาะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ